ทักทายสบายดีเพราะไม่ต้องมดัดทุกคนเนาะวันนี้ก็อยู่หางอยู่หน้าคือก้าทุกคนเลยเอาไว้จะไปซื้อเบ็ดกบมุนเนาะทุกคนเลยตอนนี้ก็ม,มันสี่โมงเกือบห้าโมงทุกคนเลยเอาหาขุดกีก็เดินหาซื้อเบ็ดกบก่อนเลนะทุกคนเดี๋ยราไปซื้อทั้งโคกเวลาทุกคนเลยไปทุกคนไปซื้อน้ำเดียวเอากำลังจะไปขัคบตอนนี้กัน มานนี้ทุกคนนะเขาจะชื่อบมานนี้นะทุกคนเลย ทุกคนเขาโชคดีแล้วทุกคนเอามาหาเสือเบ็นผัดเห็ดทุกคนเห็ดดินอ๋อเต็มมดแล้เนีฮยเดี๋ยวเราจะถ่ายให้เบิ่งนี่ทุกคนพี่พี่นี่ทุกคนเห็ดนะกำลังงามๆเลยทุกคนเลยเป็นเห็ดดินนะทุกคนนี่นะโอ้มันอ้อมเป็นมู่เลยทุกคนน่ะ โอ้โหเต็มมดพูดนเลยทุกคนนะแต่จราพูดเนี่ยบางกลังเอาอยู่นะพูดด,ด่านี่ทุกคนโอ้โหเต็มหมดเลยทุกคนนี่นี่นี่นะเป็นมู่มู่ง่ายเลยทุกคนเลยโอ้แต่ห้ามไม่ได้เอากระต่ายเอาถั่วมาเลยทุกคน <Yeah. S 2> เดี๋ยวดีวเ้าอยู่ที่ไปเชื่อเบ็ดก็ยังมาเอาอีเธอหนึงทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันมันมืดแล้วทุกคนนะอย่างเชื่อเบ็ดอีทันนะเดีเขาไปไปหาเชื่อเบ็ดก็ยังยังมาเอาทุกคนเลย ที่สุดท้ายทุกคนเลยวันนี้เราก็ได้ชีโรไปหาเก็บเ็ดเลยทุกคนเลย ว่าเบ็ดเราก็ได้ซื้อแล้วแล้ววันนี้นะนี่ก็มันเริ่มมืดละประมาณหกโมงแล้วทุกคนหกโมงกว่าละเราก็สิพาไปเก็บเฮ็ดที่เราเห็นตอนที่เราเห็นตอนเรามาซื้อทุกคนมาซื้อเว็ดนะไปทุกคนไปหากเก็บเฮ็ดบ่เลยนะทุกคนเฮ็ดเราก็ได้หลายเติบทุกคนเลยตอนเก็บเราก็มีท้ายเบื้องตัวเพราะมันมืดแล้วทุกคนตอนนี้ก็ไปทุกคนวันนี้มือไปหายอยู่เฮ็ดกินเนี่วันนี้นะมันเริ่มมืดล้วประมาณ 6 mồm là tụi con này mở hay vô hay kín là cả vui là tụi con này và màn chết 8 mồm lẻ của là hào chỉ mà nhờ bằng ị lọp nương tụi con và màn là thử là bị thử cả tha bằng tha lút nằm đều nó tụi con nhìn tụi con mở lên tụi con mở lên tụi con ngay lên tụi con ngay lên หักขายวปได้ทุกคนกบกบเมากบแมวมันทุกคนฮักขายวิได้ขาไม่แข่งทุกคนฮักวิได้เลยกดง่ายเลย มาเลยทุกคนมาเลยตัวแรกทุกคนตัวแรกไงทุกคนไงไอ้กบอีสออนโต วันนี้ก็พุ่งละทุกคนเลยตอนเช้าพุ่งละยังมาลุ้นน้ำเดียวไหมเพราะว่าตอนนี้มันพยายามที่นี่กับวิธีได้โค้งจองโต้ยังดีนะเขาได้ตัวใหญ่มาทุกคนเลยนี่ก็พุ่งละตอนเช้ายังมาลุ้นมาชุบน้ำเดียวไหมทุกคนเลยตอนนี้ก็หาอยู่หานอนก็ยึดละทุกคนเลยถือทุกคนถือเลย มาแน่ทุกคนตัวนึงตัวนึงนี่ทุกคนผลงานงน้ำคืนนี้นะคืนนี้เขาไดท้ที่เขาพยายามตัวกลางคืนไม่ได้โชวตัวตัวนึงแล้วก็ตอนเช้าเขาก็ได้ตัวนึ่งดีทึ้งไปเลยทุกคนเลยได้ครบสามตัวแล้วก็ปลาคอตัวนึงทุกคนเนี่ยผลงานเอานะได้ครบญ่ตัวนึงแต่ยังดีเขาได้ครบทุตัวเลย คุณซื้อลายทุกซื้อลำเดียวลำไปลำม,มาอยู่แต่เทาซื้อมันซื้อได้จะสามตัวทุวคเนี่ยอา่าศนี้ทุกคนเต่ามาตัวนึงทุกคนตัวใหญ่เต่าเนี้ยประมาณโหลนึงตัวเลยหนักนะนี่นะ ผลงานเนาเมื่อคือนนี้ครับตอนเช้านี้นะทุกคนคลิปนี้ก็ตาไว้ชั่นี้ก่อนแต่ขมอมุก้บใจพูดตาลนสม้มไว้คลิปหน้าพูพร้อกันใหม่มาดี